อันจอกมาแล้วมาแล้วกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเธอวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องอะไร วันนี้ไม่เหลาเหมือนเดิมครับ วันนี้เราไม่เหลาเหมือนเดิม เราจะหยิบยกโพสต์นี้ของบอสขึ้นมานะครับเด้อโพสต์นี้อ่านตามโพสต์เลยนะครับเด้อนะครับแล้วโพสต์นี้ของบอสโจยมนินทร์นามวงศานะครับเด้อมันมีที่ไหนยูทูบเบอร์ยิ่งใหญ่กว่าคนสร้างศิลปิน ยิ่งใหญ่กว่าองค์กร ทั้งที่องค์กรสร้างศิลปินให้ดัง ให้มีเวทียืน มีงานมีรายได้มีอาชีพ แล้วยูทูบเบอร์พวกนี้พอศิลปินมีชื่อเสียง ก็มาหาแสงหายอดวิว มาเกาะกระแสสร้างรายได้ให้ตัวเองซะมากกว่า แต่ก่อนอยู่ไหนวะ ตอนนี้ทำตัวยิ่งใหญ่มาก ยูทูบเบอร์ดีๆ เสนอข่าวดีๆ ผมไม่ได้ว่า ผมรักและสนับสนุนด้วยซ้ำแต่พวกที่เล่าข่าวบิดเบือนข้อเท็จจริงใส่ร้ายป้ายสี อย่าไปสนับสนุนมัน อย่าไปหลงกลมัน ผมกำลังจับตาพวกที่มีพฤติกรรมแบบนี้ ยิ่งใหญ่จริงๆ นะครับผม นี่คือโพสต์ <laughs> นี่คือโพสต์ของบอสโจยมนินทร์นะครับเด้อเราจะมาวิเคราะห์เรื่อยๆนะครับเด้อคืออย่างนี้ที่ผมออกมาพูดหยิบยกโพสต์นี้ขึ้นมาก็คือไม่มีอะไรมากมายโพสต์นี้ก็คิดง่ายๆคิดเอาง่ายๆก่อนหน้านั้นเพิ่นก็โพสต์ว่าเพิ่นจะเปิดรายชื่อออกมาทีละช่องทีละช่องว่าช่องไหนบ้าง ผมก็ไม่รู้ว่าช่องไหนบ้างนะครับเด้อแต่นะครับมันมีแต่อยู่ในนี้ มันมีแต่อยู่ในนี้ว่ามาจะมีลายต่อไปอย่างน้อยๆ2ช่อง เริ่มจากช่องแรก ช่องผู้ชาย อ้าว <laughs> ข้าพเจ้า อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าช่องไหนแต่ที่แน่ๆก็คือ ตอนนี้เราพอที่จะรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็คือเหมือนที่บอสโพสต์เลยครับ เหมือนที่บอสโพสต์เลย ผมก็เห็นหลายๆกัน ผมก็เห็นหลายๆช่อง ผมก็จะไม่หยิบนำมาเสนอก็คืออย่างง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดไม่มีบอสโจยมนินทร์ก็จะไม่มีองค์กรสาวน้อยในทุกวันนี้บ่มีบอสโจบ่มีองค์กรสาวน้อย แล้วก็จะไม่มีศิลปินดังๆให้เราได้เชียร์อยู่เสมอ นี่คือบอสโจนี่คือผู้บริหารสมองเพชรของเพิ่นเพิ่นใส่ขึ้นมาเพิ่นทำขึ้นมาเพิ่นเก่งโซเชียลเพิ่นทำขึ้นมา สร้างองค์กรนี้ขึ้นมาด้วยโลกโซเชียลสร้างองค์กรนี้สร้างศิลปินขึ้นมาด้วยโลกโซเชียลเพิ่นสร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเพิ่นนะครับเด้อเราเป็นยูทูบเบอร์สายนอก ผมยอมรับครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์สายนอกที่เคยทำคอนเทนต์แบบนั้น ผมเคยทำคอนเทนต์แบบนั้น ผมยอมรับ ตอนนี้ผมก็ยังร้อนๆหนาวๆอยู่ว่าใช่ตัวเองหรือเปล่านะครับเด้อมันมีข่าวแบบนั้นว่าจะมี2ช่องแน่ๆแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ นะครับเด้อผมตอนนี้ผมเริ่มรู้ตัวและไหวตัวทันแล้วว่าผมจะพยายาม ไม่ใช่พยายามผมเริ่มทำมานานแล้วแหละแต่ที่ผ่านๆมานั่นก็คือหนักเหมือนกันนะครับเด้อ ทีเนี้ยที่ผมจะออกมาพูดก็คือใครที่กำลังทำอยู่หรือก่อนๆหน้านั้นที่ผ่านมา มีอะไรจะขอโทษเพื่อนไหมขอโทษเพื่อนผ่านสื่อไหมถ้าเกิดว่าขอโทษไปเพื่อนหรือขอโทษเพื่อนส่วนตัวก็ได้ ขอโทษเพื่อนส่วนตัวก็ได้ นะครับขอโทษเพื่อนส่วนตัวก็ได้ทักไปหาเพื่อนก็ได้ขอโทษส่วนตัวจะไม่ทำแบบโน้นนี่นั่นอีกแล้วที่เอามาพูดหยิบยกขึ้นมาพูดเพื่อเตือนสติหลายๆช่องเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นผมเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นช่องที่ผมพันธมิตรหลายๆช่องเหมือนกันนะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมว่า นะครับแต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเกิดไม่มีบอสโจยมนินทร์นามวงศากาสิบมีองค์กรสาวน้อยให้เรามาเกาะเพื่อสร้างกระแสอยู่ทุกวันนี้ เราจะด้อยค่าบูลลี่องค์กรไม่ได้ด้อยค่าผู้บริหารไม่ได้เพราะเขาคือเจ้าขององค์การที่เราอาศัย ล่มชายคาองค์กรเขาอยู่ นะครับเด้อใคร พอที่จะรู้ตัวว่าเคยทำหรือทำมาคลิปเดียวสองคลิป นั่นก็คือทำเหมือนกัน ผมทำมาหลายคลิปผมยอมรับผมทำมาหลายคลิป นะครับเด้อแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ไขได้ มันแก้ไขได้ผมไม่ได้แก้ตัวว่าผมไม่เคยทำผมทำแน่นอน นะผมทำแน่นอนแต่ผมก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยแนะนำว่าถ้าเกิดมาแบบนี้มันไม่ใช่แล้วผมก็อวยมาผมก็อวยกลับคืนมาอวยนะครับว่าอวยผมจะอวยว่าไปตรงๆไม่ได้อวยปั๊บอย่างเงี้ยผมเริ่มทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเชียร์ศิลปินรักศิลปินเชียร์องค์กรเพราะผมมาแบบนั้นอยู่แล้ว ผมเพิ่งเข้ามาติดตามองค์กรสาวน้อยได้3 เดือน 3 เดือนจนผมผ่านการตั้งค่าเพราะองค์กรสาวน้อยแล้วมันติดปัญหาตรงไหนที่ผมจะไม่ปกป้ององค์กร ทำไมผมจะไม่ปกป้ององค์กรทำไมผมถึงจะไม่ปกป้องผู้บริหาร ทำไมผมถึงจะไม่ปกป้องอีหลาแม่นบ่เพราะว่าผมเติบโตมาจากองค์กรสาวน้อยผมยอมรับเลยผมผ่านมาจากในองค์กรสาวน้อยเพราะว่าอย่างเพราะว่าผมได้ผู้ติดตามมาเยอะจากสาวน้อยผมได้ผ่านการตั้งค่าได้เวลามากระจากสาวน้อย ไม่มีปฏิเสธไม่ได้ครับเพราะผมโตมาจากนี้จริงๆช่องไหนก็ตามนะครับที่กระทำอยู่หรืออยากขอโทษส่วนตัวเชิญนะครับเชิญเลยทำคลิปหรือทักไปหาส่วนตัวผมบอกไว้ก่อนนะครับมี2ช่องแน่ๆที่จะโดน นะครับ2ช่องแน่ๆที่จะโดน ข้อมูลไม่ต้องสืบไม่ต้องถามว่าผมได้มายังไง แต่ที่แน่ๆ2ช่องช่องแรกจะเป็นผู้ชายก่อนช่องที่2จะเป็นผู้หญิง ไม่ยืนยันว่าอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศ นะครับ ผมออกมาพูดเมื่อวาน ก็ว่าผมสร้างประเด็นสร้างกระแสก็ว่าผมสร้างประเด็นสร้างกระแสเพื่อหายอดวิวเพื่อหายอดหนังไม่มียอดวิวอะไรทั้งสิ้นที่ผมออกมาคือผมเป็นห่วงช่อง YouTube ที่ ยังรักและเชียร์ศิลปินเชียร์อีหลาอุ๋งอิ๋งเชียร์องค์กร ผมเชื่อว่าหลายๆคนเป็นแบบนั้นแต่แค่หลงทางแค่ไปชั่ววูบแค่นั้นเองแค่คิดว่ายอดวิวตัวเองตกเพราะว่าตัวเองไม่มีเรื่องดราม่าเข้ามาแค่นั้นเองจริงๆผมเอายกตัวอย่างของผม ถ้าเกิดว่าไม่มีเรื่องดราม่าไม่มีเรื่องด่ายอดวิวไม่ขึ้นจริงๆผมยอมรับ หลังจากนั้นมาผมว่าถ้าเกิดมันด่าอย่างนี้ทุกวันตัวเองจะเข้าตัวเอง นะครับเด้อแล้วทีเนี้ยผมขอ อธิบายแบบสั้นๆและง่ายๆและกระชับได้ใจความ เคยทำจะบูลลี่หรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่คุณทำคลิปคุณไลฟ์สดคุณก็พูดอาจจะไม่พูด ออกจากปากคุณ แต่อยู่ข้างล่างเป็นคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาเราไม่ได้ดูเลยคอมเมนต์ตรงนั้น มันอาจจะเป็นแหล่งมั่วสุมเพราะมัน FC มันมีสองฝั่งอยู่แล้วที่เขามาจอบถ้าเกิดเขาไม่พอใจเขาก็มาบูลลี่เขามาโพสต์กันไปด่ากันไปด่ากันมานั่นคือจุดเริ่มต้นของความแตกแยกขององค์กรเขา เขาสร้างองค์กรมานี้ด้วยน้ำพักแรงของเขากว่าจะมาถึงขนาดนี้ผมบอกให้ก่อนนะครับเนี่ยผมบอกให้ก่อนกว่าจะเขาจะสร้างขึ้นมาได้ขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย ถามว่าแล้วอย่าเอาคำว่าปกป้องอีหลาองค์หญิงค่อยพูดค่อยด้อยค่าคนอื่นมันใช้ไม่ได้อย่าเอาอีหลาองค์หญิงมาเป็นเกราะแก้วเพื่อป้องกันตัวเอง อย่าเอาชื่ออีหลาองค์หญิงเอามาเพื่อเป็นเกราะป้องกันให้ตัวเอง นะครับ ผมพอที่จะดูออกหรือหลายๆคนพอที่จะดูออกว่าถ้าเกิดพูดแบบนี้เพื่อที่จะเอาชื่ออีหลาขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองถามว่าทุกคนรักไหมรักครับรักเขาก็ไม่เคยไปด้อยค่าคนอื่นก็มีคนรักองค์กรเยอะแยะคนรักอีหลาเยอะแยะแล้วคนรักองค์กรรักอีหลารักผู้บริหารเยอะแยะเหมือนกัน อย่าใช้คำว่าถ้าเกิดไม่มี FC องค์กรก็ไปไม่ได้อย่าใช้คำนั้นครับอย่าใช้คำนั้นคือมันไม่เหมาะหรอกนะครับเด้อมันไม่เหมาะหรอกรักองค์กรรักผู้บริหารรัก FC แล้วแต่ต่างคนต่างจะรักเลยรักอีหลาคนเดียวก็ได้ รักอีหลาคนเดียวบ่รักผู้บริหารก็ได้ แค่นั้นคนก็พอใจแต่อย่าไปทำลายองค์กรอย่าพยายามที่จะไปด้อยค่าผู้บริหารแค่นั้นเองเพื่อนต้องการแค่นั้นเอง นะครับสรุปสุดท้ายก็คือ2ช่องแน่ๆจะทำคลิปขอโทษหรือจะโทรไปส่วนตัว อันนี้ผมพูดจริงๆจากใจแค่นั้นเองนะครับเนี่ยส่วนตัวผมนั้นผมอธิบายให้แล้วผู้บริหารน่าจะเห็นเพราะเพิ่นกดติดตามผมไว้อยู่ นะตามนั้นครับตามนั้นแล้วผมจะอธิบายใน ไลฟ์สดวันนี้เหมือนกันติดตามอีก1 ชั่วโมงต่อไป อันยอง